ครับวันนี้ก็จะมา ทำคบจากเครือสะบ้านะครับ ไว้ให้ชมครับเวลาตีผึ้งครับผม ครับนี่ก็เป็นการทำคบที่จะเอาผึ้งนะฮะตัวนี้ครับ เป็นไม้ เครือสะบ้าครับ เป็นเครือเขานะฮะแต่นี่คงจะทุบลำบากต้องหาที่มัน ตรงๆหน่อยฮะที่มันไม่คดมากอย่างนี้นะนี่คดนี้คงไม่ไหวฮะนี่วานเขาตัดมาให้ เขาไม่รู้นะฮะ เอาคดนี้มาตัดลำบากไอ้ทุบเป็นเส้นอย่างนี้ลำบากครับ ก็มันจะมาเป็นเครืออย่างนี้ฮะแล้วก็ลอกเปลือกชั้นนอกนี่ออก นี่ครับมันจะมีเปลือกชั้นนอก ลอกเอาเปลือกออกแล้วก็มันจะมีอยู่2ชั้นข้างใน ก็ชั้นแรกก็จะได้นี่ครับ แล้วก็แกนกลาง อันนี้เป็นแกนกลางของอีกเปลือกนะ ทุบให้เป็นฝอยอย่างเงี้ยครับ นี่ครับนั่งทุบนะครับ มันก็เป็นเส้นๆแบบนี้ครับ เส้นเหมือนปอ แล้วก็มันจะมีความเหนียว เวลาจุดไฟมันจะควันดีฮะควันแล้วก็ ผึ้งยังไม่ชอบควันของไม้ชนิดนี้ ก็ก่อนไปเอาผึ้งก็จะเตรียมไม้อย่างนี้สักวันสองวันก่อน ไม่ให้แห้งเกินไปนะแค่มันหมาด แล้วก็ จะได้ควันที่ดีมันก็จะไม่ลุกเป็นไฟด้วยนะมันจะเป็นควันเรื่อยๆครับ แล้วก็ทุบจะเป็นเงี้ยเป็นฝอยเงี้ย แตกๆไปฝอยเงี้ยจุดติดไฟเพราะตอนนี้มันอมน้ำอยู่ ถ้าเราผึ่งไว้สักวันสองวันนี่ก็ไปจุดมันก็จะเป็นควันพอดีครับใช้ได้พอดีเลย ก็ทุบอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ได้อยู่3อันแล้วครับ เหลือนี่อันก็เป็น4อันคราวนี้ก็เก็บไว้ให้มันหมาดนะฮะหรือว่าถ้ามันแห้งแล้วก็เอาน้ำชุ่มเอาน้ำรดก็ได้ครับให้มันหมาด แล้วค่อยไปจุดเอาผึ้ง มันจะควันดีครับแล้วก็ผึ้งก็ไม่ชอบกลิ่นของ ไม้ชนิดนี้เวลา เป็นควันนะผึ้งไม่ชอบ ผึ้งจะหนีไป ครับก็ประมาณนี้ครับ ก็เครือเป็นเครือสะบ้าครับเรียกคือว่าเครือสะบ้า ลูกสะบ้านั่นแหละครับแต่นี่เป็นเครือเขา จะเป็นเขาขึ้นไปครับ ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ ครับแค่นี้ครับ ครับนั่นก็เป็นอีก การทำคบอีกรูปแบบหนึ่งนะเก็บไว้ใช้ได้นานได้ครับผม เวลาแห้งก็ใช้น้ำพรมๆแล้วก็ เอาไปจุดนะฮะอย่าถ้าแห้งทีเดียวอาจจะ ไหม้ไฟไวไปหน่อยแต่ให้มัน หมาดๆหน่อยมันก็จะ ไหม้ช้าแล้วก็มีควันเยอะนะฮะก็ความจริงควันอะไรก็ได้ครับผม คบแบบไหนก็ได้นะฮะแต่แบบนี้ผมจะถนัดดีหน่อยครับผม